ฝนเนาะค่ะพี่น้องรอฝนเซาก่อน รอให้ฝนหยุดก่อนไอ้ตะเพียนพอดี รอให้มันนี่นั่นแป๊บหนึ่งสักเกินยังสิไปค่ะ ตกทั่วถึงเบิดเนาะพายุเข้า คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องไปตลาดต่อกันพอดี รอให้มันนี่นั่นแป๊บหนึ่งสักเกินยังสิไปค่ะ ฝนเศร้าสิเศร้าบ่ล่ะค่ะพี่น้องคือมืดมาเบิด แดงเบิ่งเด้อค่ะมืดมาเบิดท้องฟ้ามืดเบิดล่ะ มืดเบิดท้องฟ้า ถ้าเป็นแบบนี้ตกทั้งวันล่ะค่ะพี่น้อง ตกเบิดมือล่ะค่ะพี่น้องถ้าเป็นจังซี่เนาะค่ะ ผู้นำฝนเศร้าสิเศร้าบ่ล่ะค่ะพี่น้องคือมืดมาเบิด แดงเบิ่งเด้อค่ะมืดมาเบิดท้องฟ้ามืดเบิดล่ะ มันสิตกทั้งวันนี่เนาะแบบนี้เนาะ ตะเทียนมาตกเบิดมือ <laughs> เดี๋ยวพอดี บรรยากาศฝนตกของให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ แตงว่าสิไปตลาดโอ้ แล้วสิรอให้ฝนเนาะค่ะพี่น้องรอฝนเศร้าก่อน รอให้ฝนหยุดก่อนไอ้ตะเพียน ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิไปตลาดฝนก็มาตกพี่น้อง ถ่ายรอฝนหยุดตกก่อนค่ะพี่น้องไปตลาดเนาะค่ะ ลงมาที่แหลกฝนบ่ตก ตกเบิดมือล่ะค่ะพี่น้องถ้าเป็นจังซี่เนาะค่ะ ผู้นำ ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิไปตลาดฝนก็มาตกพี่น้อง ฝนกรุงเทพเนาะค่ะ บ่ไปตกอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้องหม้องเพิ่นเฮ็ดนาพุ่นเนาะค่ะ ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิไปตลาดฝนก็มาตกพี่น้อง ฝนดีคักค่ะพี่น้อง ตกเบิดมื้อล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ พุ้นนะ ตกยังบ่ทันเซาอยู่ค่ะพี่น้อง สิเดินไปตลาดค่ะพี่น้อง มันถืกไม้หลบฝน รอให้มันนี่นั่นแป๊บหนึ่งซะเกินยังสิไปค่ะ ทั้งไอ้แฮงกว่าเก่าตะเทียน ฝนยิ่งตกแรงกว่าเก่าค่ะพี่น้อง ดูมืดมาเบิดแล้ว ให้เบิ่งนะคะ ว่าสิไปตลาดฝนก็มาตกพี่น้อง ฝนดีคักค่ะพี่น้อง ฝนดีคักค่ะพี่น้อง บรรยากาศฝนตก ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ แม่แตงว่าสิไปตลาด โอ้ ว่าสิลอยฝนกรุงเทพฯเนาะค่ะ บ่ไปตกอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง หม่องเพิ่นเฮ็ดนาพุ้นเนาะค่ะ ตกยังบ่ทันเซาอยู่ค่ะพี่น้อง สิเดินไปตลาดค่ะพี่น้อง มันถืกไม้หลบฝน ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิไปตลาดฝนก็มาตกพี่น้อง มันสิตกทั้งวันนี่เนาะ แบบนี้เนาะ ตะเทียนว่าตกเบิดมื้อ <laughs> เดี๋ยวพอดี ฝนเซาสิเซาบ่ล่ะค่ะพี่น้อง คือมืดมาเบิด แดงเบิ่งเด้อค่ะ มืดมาเบิด ท้องฟ้ามืดเบิดล่ะ ฝนกรุงเทพฯเนาะค่ะ บ่ไปตกอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง หม่องเพิ่นเฮ็ดนาพุ้นเนาะค่ะ รอให้มันนี่นั่นแป๊บหนึ่งซะเกินยังสิไปค่ะ ถ้ารอฝนหยุดตกก่อนค่ะพี่น้อง ไปตลาดเนาะค่ะ ลงมาทีแรกฝนบ่ตก บ่เซาตกง่ายดอกค่ะพี่น้อง มืดเบิด เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง พุ้นนะ มืดเบิดค่ะพี่น้อง ท้องฟ้า โอ้ย ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ว่าสิไปตลาดเนี่ยค่ะ มารอหลบฝนอยู่ค่ะพี่น้อง ฝนดีคักค่ะพี่น้อง ตกยังบ่ทันเซาอยู่ค่ะพี่น้อง สิเดินไปตลาดค่ะพี่น้อง มันคือไม่หลบฝน บ่เซาตกง่ายดอกค่ะพี่น้อง มืดเบิด เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง พุ้นนะ มืดเบิดค่ะพี่น้อง ท้องฟ้า ฝนกรุงเทพฯเนาะค่ะ บ่ไปตกอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง หม่องเพิ่นเฮ็ดนาพุ้นเนาะค่ะ บ่เซาตกง่ายดอกค่ะพี่น้อง มืดเบิด เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง พุ้นนะ มืดเบิดค่ะพี่น้อง ท้องฟ้า ฝนกรุงเทพฯเนาะค่ะ บ่ไปตกอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง หม่องเพิ่นเฮ็ดนาพุ้นเนาะค่ะ เอาให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิไปตลาดฝนก็มาตกพี่น้อง ฝนดีคักค่ะพี่น้อง ตกยังบ่ทันเซาอยู่ค่ะพี่น้อง สิเดินไปตลาดค่ะพี่น้อง มันคือไม่หลบฝน ฝนดีคักค่ะพี่น้อง เอาให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิไปตลาดฝนก็มาตกพี่น้อง รอให้มันนี่นั่นแป๊บหนึ่งสักเกินยังสิไปค่ะ ตกทั่วถึงเบิดเนาะ พายุเข้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ไปตลาดต่อกัน ตกเบิดมื้อล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ ผู้นำค่ะพี่น้อง ไปมาฮอดแล้ว ข้างล่างแล้วฝนก็มาตก ฝนดีคักค่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ว่าสิไปตลาดเนี่ยค่ะ มารอหลบฝนอยู่ค่ะพี่น้อง พี่น้องไปมาฮอดแล้ว ข้างล่างแล้วฝนก็มาตก ฝนดีคักค่ะพี่น้อง ถ่ารอฝนหยุดตกก่อนค่ะพี่น้อง ไปตลาดเนาะค่ะ ลงมาทีแรกฝนบ่ตก บรรยากาศฝนตก มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ แม่แตงว่าสิไปตลาด โอ้ ว่าสิลอย ทั้งไอ้แฮงกว่าเก่าตะเพียน ฝนยิ่งตกแรงกว่าเก่าค่ะพี่น้อง ดูมืดมาเบิดเนาะ ตกทั่วถึงเบิดเนาะ พายุเข้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ไปตลาดต่อกัน ทั้งไอ้แฮงกว่าเก่าตะเพียน ฝนยิ่งตกแรงกว่าเก่าค่ะพี่น้อง ดูมืดมาเบิดเนาะ ตกยังบ่ทันเซาอยู่ค่ะพี่น้อง สิเดินไปตลาดค่ะพี่น้อง มันคือไม้หลบฝน มืดเบิดท้องฟ้า ถ้าเป็นแบบนี้ตกทั้งวันล่ะค่ะพี่น้อง มืดเบิดท้องฟ้า ถ้าเป็นแบบนี้ตกทั้งวันล่ะค่ะพี่